สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านมารีวิวนะคะ ปืนยิงตะปูนะคะ แรงดันสูงของยี่ห้อ Onsen นะคะนี่นะคะ เวลาใช้งานนะคะ ใช้งานไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราสาธิตการใช้งานให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ในกล่องนะคะ เราจะแถมไปเลยนะคะ ตะปู ห้าสิบ ดอกนะคะ ร้านอื่นเขาแถมกันแค่ ยี่สิบ ดอก แต่เราแถมจัดเต็มไปเลยนะคะ ห้าสิบ ดอก เพราะอุปกรณ์นะคะที่เอาไว้เปลี่ยนนะคะ นี่นะตามนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นปลอกนะคะ เอาไว้ใส่ตรงหัวได้นะคะ กันเสียงกันอะไรอย่างนี้เนาะเวลายิงนะคะ แล้วก็จะมีเข็มแทงชนวนอะไรอุปกรณ์ตามนี้เลยตามคู่มือคู่มือนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีถุงมือ มีแปรงขัดนะคะ เวลาใช้เสร็จนะคะ เนี่ยก็ขัดตามพวกเอาตามดินประสิวออกได้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันนะคะ หยอดนะ ก่อนใช้งานก็หยอดหน่อยได้ได้ค่ะ หรือบำรุงรักษาด้านหลังก็ได้ ด้านหลังมันสามารถที่จะเปิดได้เพื่อบำรุงรักษานะ แล้วก็จะมีแว่นตาให้นะคะ ให้หนึ่งอันตามนี้เลยนะคะ อ่ะการใช้งานนะคะไม่ยากนะคะ เวลาการใช้งานของมันเราอธิบายให้ดูเลยนะ ว่าการระบบการใช้งานมันทำงานยังไง พวกนี้นะคะในกล่องนะมันจะคือมันจะมีตัวเข็มแทงชนวนนะคะ ก็คือตัวนี้มีให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นอุปกรณ์เสริมนะ ไม่ต้องใส่อะไรคือตรงเนี้ยในกล่องในในตัวของมันเนี่ยจะมีเข็มแทงชนวนเพื่อทิ่มนะคะตัวพวกตะปูพวกนี้นะดินประสิวทิ่มลงไปอะค่ะทำให้มีเกิดแรงระเบิดนะคะ แล้วตะปูมันก็จะติดชิ้นงานนะคะ นี่คือวิธีการใช้งานนะไม่ยากนะคะ อ่ะการใช้งานใช้ยังไงอ่ะเสียบลงไปเลย นี่นะคะอ่ะลืมบอกเมื่อกี้นะ อย่างที่บอกตัวนี้มันมีแถมนะคะ มันเป็นปลอกติดตรงหัวนะ เอาไว้กันเสียงได้ อ่ะใส่เข้าไปอ่ะเดี๋ยวยิงให้ดู เดี๋ยวเราจะลองยิงแนวนอนให้ดูนะคะ เนี่ยลูกค้าถามว่ายิงแนวนอนได้ไหมอ่ะลองยิงดูนะคะ นี่นะคะ ติดเลยนะคะ กดลงมาเลย นี่นะคะ นี่ยึดสบายสบายโอเคเดี๋ยวเราลองยิงเหล็กกับเหล็กนะคะ นี่นะ ตามนี้เลย ยึดสบายสบายนะคะ เดี๋ยวเราลองยิงปูนดูนะคะ นี่เลยนะคะ ลองยกหน่อย นี่นะคะ เข้าไปปกติเลย โอเค ลองไม่อัดนะคะ อัดกับปูนนะคะ นี่นะคะอ่ะลองยกให้หน่อยค่ะช่าง อ่านี่นะคะ สบายสบายนะคะ อือหือโอเค